สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน พบกับช่องนรา channel อีกแล้วจ้าเมื่อนี้มาพร้อมกับทีมงาน จะไปหาขุดดอกกระเจียวกันจ้า
เข้าไหน จอดนี่เหรอ
ตามไปดูกันเลยจ้า
เขาได้เหรอห้อง จอด
มากับสเล่งคู่ใจคือเก่า
เอาลงกัน
จอด
จอดจอดจอดฮอดแล้วเด็ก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 
เมืองสัมภาระ
เด็ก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 
เอาบาท
นี่ไฟบ่ไหม้พวกกันไฟบ่ไหม้จ้า
ไปกันเลยจ้า เข้าป่าแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยหาดอกกระเจียว
เอาที่ไม่สานี่ที่มันจะความค่ะ
นานลูกน้องพ่อแล้วดอกหนึ่ง
ดอกสองดอกสามดอกสี่ ไฟบ่ไหม้
โอ้ยเผาแล้วพี่น้องเอ้ยเผาแล้ว
เท่าบอกกระต่าย
เอาแล้ว
อ๋อ
เด็กหน่อยเนาะ
เป็นบักปินปะ
เด็กกินมากกับจ้าบ้านที่เราตั้งกัน
ว่าแล้ว
จะจำได้ไหม
โอ้ฟังเสียงจักรจันทร์พี่น้อง อ๋อ โดนแล้วเด้อนี่บ่ได้เข้าป่านี่
นี่บ่ ใช่ไหมที่บ่
โอ้ยพอแล้วพี่น้องดอกนี้งามหลายเอาขุดแบบนี้ลูกน้องโอ้ งามปั่นยังพี่น้องเอ้ย
เอาคนเงาเห็นบ่คน
ฮอดเงา ไปปลูกบ้านเฮาเนี่ย พออีกแล้วจ้าพี่น้องงามหลายมีแต่ดอกงามๆโอ้เอา
ได้แล้วบ่ พูดเลยได้เนี่ย
ขุดเอาเลยจ้าขุดเลยขุดเลย ลูกน้องหากินมานี่ลีนะ
คนหมานเนาะ
ได้ยังกระต่าย
เอาที่บ่ทางวันนี้ เอาลูกพี่ ให้บนเขาเนี่ย
ตายเบิดละ คุณแม่
เห็นไหม ไม่ได้ดอกของเขาแล้ว
เอามาหลายแท้
มันคือจะขวางมั้งเหรอ
<laughs> โอ้คือแท้ลูกน้อง อ้าลูกน้องหากินมานเลย คุดลูกน้องคุดเธอกินน้ำ นี่นี่ดอกนึงน่ะ นั่นเด้ลูกพี่มีส่วนรวมเลยเด้ คุดคุดคุด
เอามัน
นั่นลูกน้อง
โอ้
คุดคุดคุด โอ้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
กูจะดอกยังไง ก็อีหยัง นี่ ไม่จะดอกใหญ่ๆทออีหยังเนี่ย แย่กับสิบสามแจ้งเลยนะ
ใช่โอ้จักดอกกระเจียว แมน อ๋อมานมานลูกน้องมานเอาขุดลงไปงัดทางงัด
งัดงัด
โอ้อันนี้ก็งาม โอ้ งามงามงาม โอ้ดอกนี้ก็งามเนาะลูกน้องเนาะ
อีกนี่มีแต่ดอกยังไง
ดอกงามอืม อืม
ทุกมือนี้ทั่ว
มาโซ่ด้วยดอกนี่
เห็นหรือเปล่า
โอ้บนน่ะพี่น้องงามหลาย โอ้สองดอกนี่งามหลาย เบิ่งเบิ่งมึงมีเจ้าของพร้อมเบิ่ง เจ้าของนอนขุดลุงงงอยู่ โอ้งามแท้
นี่เหรอ ได้ปะ บ้านเพิ่นนี้ใช่อยู่ดิ
อืมทำนี่ได้อยู่นี่
อืมไม่เคยกินได้อยู่
เจ้าของก็มีอีกแล้ว ตัวบักใหญ่
เอาได้ไหม
โอ้งามเลยดิมาเดินขวัญเอ้ย
ได้กินได้ดอกกระเจียวแถวแล้วห้องมัน
อ้าวขาดจ้ะ <laughs> ลูกน้อง โอ้ยลืมบอกลูกน้องมาสับเลย ดอกงามๆจ้า
นี่แหละ
ทางงัด เจอคู่แฝดอีกแล้วพี่น้องโอ้งามงามงาม
คู่แฝดคู่แฝด
บ่มีแต่แก่ แต่ก็ยังถือว่าใส่ได้อยู่เนาะ เฮ้ ฮะ
นี่ งามเลยนี่
โอ้ โอ้ดอกนี้คืองามแท้กระต่าย อวบอันพร้อม ซับใส่มันสนุก
มันคล้าย กองหญ้าเนาะ
โอ้กระต่ายก็ได้หลายแท้ มีแต่ดอกงามๆ บือ ใส่ลูกน้องลูกน้องลูกน้องนะ
มันก็ได้ อืม อันเนี้ย นี่จะเถ่า
เออ
อุ้ย
โอ้ลูกน้องก็ได้หลายโอ้ได้หอดนอมัน
นี่แม่นอยู่ แม่นแต่ว่าบ่เป็นน้อง
สองสาวทีมงานสาวกระต่ายและ <laughs> และ สาวสาวกระต่ายและสาวจันสม ทีมงานหา ทีมงานหาอยู่หากินคิดว่าตีดวงแล้วเนาะ
เอาเวลาไปไปนี่เวลาเมา ไปบ่ใหม่ ใจที่เรียกเราเอาป้าเอาขาย
ไปมาใหม่ปลามันมันก็เลยเห็นเนาะ
งามจ้าพี่น้อง
ซับซับ
สับเลยจ้าสุดยัอดสุดยอด
ซับซับซ บ
นี่ก็ เดี๋ยว
งามงามงามพี่น้องงามงาม โอ้อันนี้ก็งาม โอ้ ช่วยแน่ช่วยแน่ สวยมากทั้งคนทั้งดอกไม้ ทั้งดอกกระเจียว <laughs> ว่าวิทย์
งามบ่
งามสวยแน่สวยแน่
เอาโซ่โซ่งามคือหยังมาดู
สุดยอด
เออเพิ่นนี่ แมงกินนุ่นพี่น้องปล่อยแมงกินนุ่น เห็นบ่ล่ะเห็นตัวบ่น่ะพี่น้องจับหน้าจับเห็นไหม
เห็นตัวบ่
โอ้นี่เห็นเด้
เห็นแล้วบ่
อันนี้เห็น เห็นบ่พี่น้องข้างแรกเด้อนี่นั่นล่าก็เพิ่งเห็นด้วยกัน
เห็นไหมจ้านี่เด้อจ้า
จับไว้กับตาย
แมงกินนุ่นเนาะโอ้ตัวบักไง
ดูนะตัวบักใหญ่
เดี๋ยวไปพูดเป็นจังซี่แหละ
อ๋อ พี่น้อง ตัวนี้ซับมันซ้ำ
เออมีมีสองตัวหู้นี่นะ
โอเค
เออมีหอนเห็ดพี่น้องบ้านเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไหม เฮ็ดยังล่ะ เฮ็ดก้นคก
โอ้ผักซ้ำ
เฮ็ดไข่
เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดดิน
เฮ็ดดินบ่ เออเออ
เนาะได้ ไม่ได้เกี่ยงเท่าไหร่
แกงใส่ดอกกระเจียว
เกี่ยงใช่ดอกกระเจียวมือว่านี่ยะชูเกี่ยงทั้งนอใหม่ ทั้ง ดอกอิหยังก็มีรอบ
เอาแน่ละ ห้องหาหมูนะหมูบ่เห็นอ่ะ
ฝ้าวเก็บฝ้าวเก็บมันสิค่ำ
อันยามมันสิเป็นบ่ว่าหยัง
แน่ กล้วยมันกินโน่นอีกแล้วพี่น้องได้สองตัว ได้สองตัวไม่ได้ตัวงามคุดลงไปสันๆหนึ่ง
บ่เลิกดิ้งว่ะ
ตื่นๆหนึ่งบ่แม่นสันๆเว้าก็เว้าผิดเนาะ <laughs> เว้าผิดเว้าถูก
ตื่นตื่นตื่น
ตื่นๆ
ตื่นตื่น
ขอโทษขออภัยจ้า ได้แมงกินโน่นอีกแล้วก็ตาย
เห็นสวยมันเป็นเด้อ
มันเป็นหัวจะว่าอยู่ข้างต้นไม้นิดหน่อยสิ
ใหญ่อยู่อ่ะ
บ่หัวเท่านี้ก่อย อันนี้พูดซ้ำนี่เด่นนี่จังซี่เด่น
อืม หัวไงเนาะ
อืม
อืม กะตาสังเกตมันก็อยู่มันดีอยู่ต้นไม้บ่ใหญ่ดอก
นี่มันผางต้นไม้เลยเด้อ
แต่พี่น้องมันเป็นมันเป็นหู้จังหู้จังสี่ว่าซั่นหู้มันกินโน่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะ
เหยียบต้นไม้แบบนี้
เด้อพี่น้องเด้อขอ
มีอัน
เออ
อนุญาตเด้อ
มันเป็นมีตูบ่มีตู
มันคือดักลงข้างในแหละ
เออน่ะที่ยังซั่นละ
ฮะ
ให้ทีมงานเฮาขุด
ใช่ไหมเนี่ย
มันจะบ่ค่อยอยู่เลิกนะ
ฮะ
ใกล้จะถึงแล้วนะนั่น
ใช่ไหม
อืม ได้บ่
เฮ็ดเฮ็ดว่าหูใหญ่ หูใหญ่อย่าเอามือจก ว่าแม่นขึ้นไปเทิงพุ่นว่ะ
บ่เด้อ เธอจะบ่มี โอ้แม่นอยู่บ่ เด้นี่เด้พี่น้องแม่นละแม่นละ
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นนี่เด้เห็นโตละ
พอบ่
ไปไปมาโซ่พี่น้องเขาเด้อ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี
โอ้รอหนโตบัก้ไง
ได้แล้วได้แล้ว
มันบ่เป็นแต่ข้านขุดดิกระจายมันมันบ่เลิกกันนะ
มันหูมันเลิกเนาะดินมันก็อ่อนพร้อมเนาะ
มีตัวเดียวนี่บ่
มีตัวเดียวทั้งสอง
ตัวเดียวพี่น้อง
มือบ้านหูละเจ็ดละแปดก็มี
ตัวเดียวพี่น้อง
หาควายไหม
ตัวเดียวพี่น้องเอา
ควายหูเขาจังสิหลายอยู่ในนี้นะ
หาไหมหาไหม
ก็อยู่เนี่ยสองสามคู่เนี่ยหัวตาสังเกต
ว่าอีกแล้วพี่น้อง
ฮะ เห็นแล้วได้สองสามตัวแล้วสองสามหูได้
เสียมหน่อยไรอาม่ากันไหนเมื่อนี่ว่ามันขุดดอกกระเจียวซื่อๆเนาะ ได้แล้วพี่น้อง
ก็อยู่เลิกเด้อเอาเสียมาดิ ไปที่ได้ปะ
หักใหม่ ค่าหักใหม่
เห็นยัง ไปละ เห็นปะ
ไปนิดนึง
มีสัมผัสปะ
ไหนตัวไหนดูสิเอาไม่ใช่สับหัวมันเหรอ
เฮ็ดหูตันจัง
เมื่อกี้อะไรอยู่ตรงเนี้ยนี่ดิ แม่นบ่เนี่ย นี่นี่แม่เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว
ก็เป็นตะข่านอยู่นี่
เด้อพี่น้องเด้อ โอ้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ แม่ตัวละ สามสี่ตัวแล้วกูสามสี่ตัวแบบ
นี่พี่น้องโอ้ตัวนี้บ่ปานโอ้ตัวนี้
ตัวรุ่นนี้ละ
โอ้นี่บ่ปานต้นใหญ่ปานใดแล้วมีสองตัว
อืมนี่ละไปขุดแต่จังซี่ละ
นี่แหละนี่โอ้ใหญ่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 อยู่พี่น้อง
สองตัวแล้วพี่น้อง
มันมีตัวน้อยกับตัวใหญ่บ่เนาะอืม
ตัวน้อยก็ตัวใหญ่
แล้วก็สิมีอยู่เบิดต้นนึง
เขาก็ดึงออกยากเลย
ใส่มาพี่น้องเขาเบิ่งดู
นี่
จังซี่ล่ะ
โอ้สองตัวพี่น้อง
มาตัวใหญ่ยิ่งกัน
เราแต่เกี่ยวกับวิตารุ่นพ่อตู้
<laughs> แต่ยายของเจ้า โอ้ได้กันทุกคนพี่น้องแต่ว่าแกแน่ ได้เวลากลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ดอกนี่เหรอพี่มาไทยเห็นมาไทย
สมมาพาควรแหละ
เห็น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 พี่น้อง
พี่มาไทยเห็น
ย่างออกมามาพอเห็ดพอดีพี่น้องโอ้เห็ดดินยังงามเลยยาย
เฮ็ดดินอะไรเนี่ยเอาเก็บ
ดอกยังงามเลยอีกบ่เกินสองสามมื้อนี่เนาะเป็นแนวนี้เนาะเห็ดสิออก
เออ สองสามมือได้เก็บเห็ดดิ
นะ
ได้สามดอกนั่น
โอ้ลูกน้องตาดีเว้ย
เอาก็ได้เห็ด
คำแล้วพี่น้องเอ้ยพักกันกลับโคงตาวเมื่อบ้านก่อนมานี่ ได้กินกันสุคนอยู่ คนละเล็กละหน่อย
นี่เอาก่อนก่อน
อ้าวมาเห็นหูแมงกินูนอีกแล้วว่าซั่นพี่น้องอดใจบ่ได้เพิ่นสิขุดลองเบิ่ง
มันคือหูเก่าแท้สิมีบ่ดิ
หัวไม่เหลือ
ตั้งแต่หยอดเพกนี่ มันอันนั้นมันต่อเพก
นี่เลยเหรอ เห็นอยู่
เห็นละต่อเพก
เห็นอยู่บ่
ต่ออันนี้มันนั่น
มันเป็นต่อเพก
ขึ้นไปหูก็เสีย
ไปมา เออ
ของโนตายก็ได้แต่ดอกนมแหละ เอาได้เขา
เรื่องจะดอกกับเขา
เขาบนนมเอามันเบิดนะ ลูกพี่ก็ได้แต่ดอกนุ่มๆนะ
ตายแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า ใส่ใส่โซ่พี่น้องเขาด้วย โอ้ได้กันสุกคนสุกคนสุกคน
ใบอย่างนี้ยาย
ใบผักติ๋ว จิ๋วมุน
ติวมุน นี่เงียบเลย
ไปเลยลูกพี่ว่าไป
ไปกลับบ้านเรา
ปลูกอาหารเนาะ
กลับบ้านฮะจ้าพ่อกันที่บ้านเด้อจ้าพี่น้อง
น้องเด้อ มันไม่แดดหรอก